ลดและทานอาหารกลุ่มเหล่านี้ให้น้อยหุ่นดีเราก็สามารถปั้นได้แบบง่ายๆสบายๆแล้วแหละนะครับคือหลายคนมากเลยนะที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการคุมอาหารนี่แหละว่าเฮ้ยเราจะไปลดละเลิกอะไรจากสิ่งไหนก่อนเพื่อที่จะทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีและเร็วที่สุดซึ่งผมขอสรุปมาเป็นคลิปพิเศษนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะที่มักจะเป็นมือวางอันดับหนึ่งของใครหลายๆคนเลยแหละนั่นก็คือจะเป็นพวกของหวานนั่นเองนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยของหวานเนี่ยแม้ว่าเราจะรับในปริมาณที่น้อยแต่มันนำพาความอ้วนมาให้ในปริมาณที่เยอะมากเลยนะครับพวกของหวานแน่นอนครับเมนูก็อย่างเช่นไอศครีมบิงซูเบเกอรี่น้ำอัดลมชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยใช่หมดเลยคือวิธีการก็คือให้เราค่อยๆลดอะครับไม่จำเป็นต้องรีบตัดก็ได้แต่ค่อยๆลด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 จนเหลือให้มันน้อยที่สุดเนี่ยพอเราเริ่มเอาจากสิ่งที่มันอ้วนที่สุดและกินให้น้อยที่สุดเนี่ยโอ้โหเรื่องการลดหุ่นหรือว่าการปั้นหุ่นเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งที่เราสามารถทำได้แบบง่ายๆสบายๆแล้วนะเนี่ยลองดูก่อนเลยนะครับกับเรื่องของหวานกับ2เลยครับมือวางอันดับ2ที่ตามมาติดๆเลยก็ว่าได้นะก็คือจะเป็น junk food อะครับที่มันจะมาในรูปแบบของแป้งที่มันผ่านกระบวนการทอดมาเป็นแป้งที่เอามาฟิวชั่นกับความมัน <laughs> มันก็เลยโคตระแห่งความอ้วนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเฟรนช์ฟรายพวกขนมกรุบกรอบต่างๆหรือบางทีก็อาจจะมาในรูปแบบของเกี๊ยวทอดหรืออะไรแบบนี้ครับใช่หมดเลยดังนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเราก็ควรที่จะค่อยๆลดค่อยๆลดจนให้เหลือน้อยที่สุดเช่นเดียวกันกับอันที่3ครับมือวางอันดับสุดท้ายที่ผมขอมอบให้เลยก็คือมันจะมาในรูปแบบของอาหารแปรรูปนั่นเองนะครับเช่นถ้าเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปก็จะเป็นไส้กรอกลูกชิ้น เบคอนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หมดเลยถ้าเกิดว่าเรากินอาหารแบบนี้เยอะๆเนี่ยมันจะค่อนข้างนำพาความอ้วนมาให้เยอะเพราะจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าไส้กรอกเนี่ยครับโดยทั่วไปนะครับหรือว่าโดยทั่วไปตัวเนื้อที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันน้อยมากส่วนใหญ่ที่เรากินเข้าไปมันฉาบด้วยแป้งทั้งนั้นเลยนะครับรวมไปถึงลูกชิ้นหรืออะไรก็เหมือนกันดังนั้นมันก็เลยทำให้คนกินเนี่ยโควต้าแห่งความอ้วนเลยเพราะคุณรับแป้งเกิน limit นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนบ้างยิ่งถ้าเป็นกลุ่มนี้ที่ไปผ่านน้ำมันมาอีกทีเป็นไส้กรอกทอดลูกชิ้นทอดโอ้โหอันนี้ยิ่งหนักบานเบิกเข้าไปใหญ่เลยนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเช่น พวกเมนูเส้นต่างๆซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารแปรรูปนะครับมาม่าก๋วยเตี๋ยวมักกะโรนีสปาเกตตี้ผัดไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่หมดเลยนะครับก็ควรที่จะลดลดลดกินให้น้อยไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินเลยนะครับแต่แค่กินให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้และเทคนิคในการกินให้น้อยเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบของ cheat day อยู่แล้วนั่นก็คือจะเป็น1วันต่อสัปดาห์ที่เราอยากจะกินเมนูเหล่านี้เราอยากจะกินอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไม่ใช่ cheat day อีก6วันที่เหลือในสัปดาห์นั้นนะเราก็ต้องมาคุมดีๆว่าเฮ้ยเราก็กินข้าวกับเนื้อสัตว์นี่แหละคุมปริมาณแป้งคุมปริมาณโปรตีนใส่ผักและผลไม้ดีๆที่มีใยอาหารสูงๆเนี่ยพอคุณกินอาหารดีๆเดี๋ยวผลลัพธ์ดีๆมันก็ตามมาและเอาไปใช้ประโยชน์ด้วยการออกกำลังกายทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio บอกเลยครับการปั้นหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังก็ไม่ใช่เรื่องเกินฝันอีกต่อไปแล้วถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ